60 บาท ตัวนี้100
60บ่ใหญ่ๆนี่จิบจังหันนี่เนาะ
เออ
อู้จังไหนสิได้เมื่อบัด อุ้ย ผมว่าสิเหมาเราเบิดมันก็เหมาบ่ได้แล้วมันถือบ่ได้ติ สิเมื่อแนวใดเนาะ ปวดโพอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาช่วงนี้ครับฮวกไข่มดแดงแม่เป้ง ผักหวานป่า สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เช้าวันอังคารเด้อครับวันนี้
ตัวนี้หน่วยละ10
10 บาท <laughs> ตลาดเช้ามื้อวันอังคารครับผมบ่ได้มาดนที่กันเด้ ฝนตกบรรยากาศ เปลี่ยนไปหลายพี่น้องครับดอกไม้ยอดไม้ป่งเนี่ยไปทางไกลๆบนภูอิหยังบุญนั่น
เอาตัวนี้บ่ค่ะตัวนี้หนานี่เด้อค่ะเด้อแดงๆงามๆนี่ก็มี
2-3 มื้อฝนตก ตกมามื้อนี้อุณหภูมิลดอีกแล้ว หนาว
ตำบักทั่วบ่หอม
โอ้หอมปานแดกแล้วแท้19 องศาบู๊ดทีเถอะ
เออเพิ่นขายยายนี่ขาย
วิถีอีสานยามมื้อเช้าครับมาหาเลาะเบิ่งกับข้าว อาหารการกินหน่อหมอกหน่อไม้ผักกะแยงฮวก ยามเนี่ยนะ
จ้าจะเป็นความสิได้ แม่น
ปูปลาหน้าน้ำผักหวานปลา เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็ลมแล้ววะ อุ้ยสุดยอดหลายพี่น้องครับบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮาครับเช้าวันอังคารนะครับเช้ามื้อนี้ ฤดูกาลใบไม้ร่นใบไม้ป่ง โอ้ยเสียงบ่มีพี่น้อง อย่าพาเลาะเบิ่งทางนี้จักหน่อย ขายคือเก่า เจียวบองลาบ อ่อมอิหยังนี่ผู้อีเมียข่อยขาย หมากพริกปลาแห้ง หมกเขียดหมกหนู อุ้ยไข่มดแดงเรา ปากบ่ออกมันหนาวมื้อนี้19 องศา เมื่อวานนี่ฝนตกเนาะเอื้อย
บ่ตกแห้งเด้
มื้อนี้ บ่แห้งบ่
แม่นแห้งน้ำไหลถีบ
โอ้ตกจนน้ำไหลถีบ
จนได้อึ่งพุ่นล่ะมา
ได้อยู่บ่ล่ะ ได้เอื้องพร้อม
ในโลนึงก็ของบ่ได้กิน
พอได้กินเจ้าของ บ่พอสิได้ขาย
บ่ได้กิน
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องครับเบิ่งผู้เฒ่าผู้โอ ผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่อยู่บ่เซา หาแนวมาขายได้หยังก็เอามาขายเบิดซุแนวซุอย่างนั่นล่ะ
ก้อยบ่หันเบิด
ไข่มดแดงเรา ไข่มดแดงไข่มดแดงตรงๆเลยแม่น ตรงๆ แม่ค้าไปใส่แม่ค้า ฟ้าวมาฟ้าวมา บุ้ย พอรักได้ก็รักแล้ววะแม่ค้าว่าวะ เบิ่งไข่มดแดงเรา งามๆเลยครับอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาช่วงนี้ครับหวกไข่มดแดงแม่เป่ง ผักหวานป่า
แม่นดีกว่าน่าซื้อเป็นกองอะเด้อ
นี่ดีกว่า หนาวๆก็ได้กุ้งคือเก่าอีแม่ข่อย มุกละสาวมุกอีหยังอันนี้แม่ มุกเขียด อาหารบ้านเฮา มุกเขียดมุกเขียดหน่อไม้ไฟไหม้หน่อไม้โจดบ่นี่
เอาใหม่มะไฟพ่อนใหม่ค่ะมันใหม่ก่อนมันใหม่ก่อน
ไฟบ่ทันได้ไหม้ <laughs> อันนี้ดอกผักอีหลอกเนาะ ผักอีหลอก อาหารป่าบ้านเฮาครับ หนาวๆเนี่ยนี่ก็สิมุกมันเท่านั้นแหล้ว อุ้ยหนาว มุกมันมันมุกกันแหละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตยามมื้อเช้าครับบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่ได้อิหยังหลายครับ ยามมื้อเช้ามาหาเลาะหากับข้าวพอได้สู่ลูกสู่หลานกินซะแล้ว แนวหาก็หาแนวบ่มีก็ซื้อ
เกียร์น้อย
อึ่งน้อยหรือเขียดน้อย เขียดกับอึ่งบ่ทันมีดอกมันหนาวอีกล่ะ
ร้อยครับผมไง
กองน้อย50กองใหญ่100แม่เป้งเจ้าเท่าใดก่อนนี่ 50บาทครับ
เปี้ยง50ครับ ไม่โลละ50 บาท
เขาเจ้าเอิ้นเมียงเนาะจังซี่เนาะ เมียงแม่เป้ง อุ้ย ของแท้ สวยคักสวยแหน่ เขาก็มาพ่อค้า ปลาเราได้ตลอดช่วงนี้
ปลาโขงปลาโขงปลาน้ำโขง
ปลาโขง ปลาหยังปลาเปี้ยนเนาะ
ปลาเปลี่ยน
ปลาเปี้ยน ปลาปากปลาเปี้ยน
สั่งเลยเด้อลูกกาเด้อไอ้ลูกกาเอาไปแล้วเมาให้เพิ่นเด้อ
<laughs> มาเหมาเอาตีหนาวๆจังซี่ก็ปลาขึ้นเนาะช่วงนี้เนาะ ขึ้น
มันบ่ฮอดพี่ได้ยายมันขึ้นตลอด
บรรยากาศบ้านๆเฮา โอ้ย เดี๋ยวบ่หนาวบ่จะคือเล่นน้ำแท้ <laughs> อุณหภูมิเปลี่ยนเลยครับช่วงนี้ เขียงเหนือเขียงหมู บักถั่วอสยังนอนได้ลายเนาะ บักถั่วบักแตงเสื้อผ้าพุ่นครับ กบไง เบิดล่ะ
จะเอาไปเลี้ยงต้มใหญ่
เขาเจาะไปแล้วแล้ววะ กุ้งเราเท่าใดมื้อนี้20บ่แม่นนี่
จ้า
20 บาท ตัวใดมีปลาขับของบ่มี
บ่มี
เอาโหลดจะได้ก็ได้ดอก
มันแห้งบ่หรือว่ามันจั่งใด
มันสดนี่แหละแม่มันทับกันซื่อๆ <laughs> มันได้เราได้หลายหั่นติ
ลายเนาะขายเบิดตาหนึ่งก็
ว่าท่านกบไงใหญ่เพิ่นว่า ได้กบไงใหญ่
ใหญ่ใหญ่
โอ้ย กบไงแท้ๆนี่บ่
แม่นง่ายแต่
กบไงอะเลียอะเลาะ
บ้านนี้มาฝนก็จะตกบ้านเฮา
ครับ บรรยากาศหนาวเด้อครับโอ้ย19องศาพี่น้องเอ้ยคักเนี่ย อากาศดีแหละไหมว่ามันสิหนาวใส่สงกรานต์ซะแล้วบ่
อยากเปลี่ยนทานเครื่องคิดเลข อยากเปลี่ยนทานเครื่องคิดเลข บริการรถพี่น้องนะครับเนาะเอามาประจำอยู่นี่พี่น้องนะครับเนาะมีสินค้าดีๆมาบริการให้
คือโดดมาทางนี้หมดเนี่ย
แยกกันอยู่จ้า
บ่ หนาวคือเก่า เสื้อแขนยาวสิเก็บเข้าตู้แล้วก็ได้เอามาใส่คือเก่า
ตาลอดก็มีเด้อค่ะ
โอ้ยกินซุมื้อข้าวเมาหั่น มื้อนี้เว้นซะก่อน บือซะก่อนมื้อนี้บือซะก่อน
นั่นล่ะเฮ็ดให้เรายามที่
บือซะก่อน
มาเอาน้ำเน็ตที่นี่
ได้หยังมากิน
พบพอกันคือเก่าพี่น้องกับร้านของเงินจากของเครื่องเล็กประจำอยู่นี่พี่น้องทุกนัดทุกนัด
หยังก่อนนี่ ข้าวคลุกกะปิ อาหารแม่ม่านแม่ลูกอ่อน
มีสินค้าดีๆมาบริการให้กับพี่กับน้องเลือกซื้อกันไปใช้
โอ้ยสิได้จีหนังเข้มแล้วคันแนวนี้เนาะ
เพราะว่าจะเป็นเครื่องเล็กนะครับเครื่องมือสร้าง
เพิ่นคือได้กระปูเอามาขายบ่เพิ่นซื้อมาครับ
สร้างปูนสร้างไม้สร้างเหล็กสร้างไฟสร้างตัดผมสร้างเสริมสวยใหญ่ๆเครื่องมือ
บ่ มียังมีบ่ เมื่อล่ะ
แวะกันเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับเนาะ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเลือกแวะเข้ามาชมเบิ่งก่อน
โล 120
สร้างปูนสร้างไม้สร้างเหล็กสร้างไฟสร้างตัดผมสร้างเสริมสวย
มีหยังละร้อยซะ
นี่
ใหญ่ๆเครื่องมือ
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่
แวะเข้ามานะครับหรือสร้าง
โอ้ยเบิ่งนำได้บ่
ปลาบ้านเฮา
ปลาหยังปลาบืนบ่
นะครับ
ฮะ
ปลาบืนหรือปลาตึกแห
แบตเตอรี่ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ
ตึกแห
ตึกแห
แบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่
น้ำส้น
ไล่สายแบตเตอรี่ใส่
กล้วยอีหยังล่ะนี่แม่
กล้วยก็นี่จำ
สาย นะครับหรือ
บ่ ขาย
เอา
จะเป็น
จังได๋ล่ะ
แน่เศร้าบาท
พวก
เอาก็เอา
เครื่องชาร์จของโคมไฟหน้าไฟ
คือเว้าง่ายแท้ล่ะ
ฮะ
หรือจะเป็นหัวชาร์จ
ติ๊บข้าวคืองามแท้นี่
ของโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์สาย
ติ๊บเท่าใดอีแม่
นี่บ่
ชาร์จ MP3
60 บาทตัวนี้100
เรานำสินค้าดีๆมาบริการให้กับพี่กับน้อง
60บ่ใหญ่ๆนี่ติ๊บจังหันนี่เนาะ
เออ
ประจำอยู่นี่
ติ๊บข้าวจังหัน
ตะกี้ 70 พุ่นแหละ
แหละพี่น้องทุกนัดทุกนัดนะครับเนาะ
อีแม่มีลูกมีหลานส่งได้บ่นี่
เอามาประจำอยู่นี่นะครับ
ฮะ
ส่งได้บ่ต่างจังหวัดนี่
อยากเปลี่ยนทานอยากเปลี่ยนสายนาฬิกา
ได้
ได้อยู่บ่ขอเบอร์หน่อยติ
ใส่สลับตัดสายนาฬิกาทุ
ฮะ
ขอเบอร์แหน่
กรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ
ท่านทรงยังวัดเอาลายงามงาม
อยากเปลี่ยนทานรีโมท
บ่
เอาตัวไหนเอากองไหน
เอาได้ก็ได้เอามาโลด
มีทานหลายรุ่นบริการให้กับพี่กับน้องนะครับเนาะ
กระติบเข่าครับนี่พี่น้องอยากได้หลายหลายแต่ว่า
เปลี่ยนทานนาฬิกาอยากเปลี่ยนสายนาฬิกาใส่สลักปัด
อยู่ใส่
หมดแล้วอยู่กรุงเทพกรุงไทยหมดแล้ว
สายนาฬิกา
เอาไปส่งเขาเจ้าแน่นี่เอาไปส่งแน่นี่เอาเบิด
เปลี่ยนทานรีโมทของรถยนต์ หรือสิเป็น
โอ้ยแม่ส่งมาเป็นบ่
เครื่องใช้อีกหลายๆอย่าง
บ่ แม่ส่งบ่เป็น
โอ้ยคักแล้วบ่
แม้กระทั่งเครื่องคิดเลข
ผมหันมันส่งยากเลยบ่ทันได้ส่ง
แม่ค้าแม่ขายจะได้เครื่องคิดเลขนะครับ
เมื่อคืนนี่ไปเล่นไฮโล
ว้าอย่าเว้า
เฮ็ดข้าวเหนียวปิ้งไปขาย
อย่าว่าเรียนดิแหละ
จังว่าบ่ได้มา
บ่
เออมันเบิด
ก็เจ้าสินำไปหาเด้
250
ผู้ใส่เครื่อง
เอาไปโลด
เนาะอ้าย
ผ่านไปผ่าน
ว่าข้าวโพดแล้วคืองามแท้นี่หอดฟักหน่อยฟักใหญ่
นะครับมันบ่เห็น
ข้าวโพดบ้านเฮานี่บ่
ครับผมปลูกเอง
ถามไปขาย
ปลูกเองขายเอง
นะครับก็เอาไปเป็นสมุนไพรนี่นะครับน้ำมันโอสถทิพย์น้ำมันเสลดพังพอนน้ำมันงา
หอม5 โล 100โลละ 20 บาทเนาะ
หลายอย่าง ยาหมอง
หอมแรงหอมแรง
ตาลิงของตาเสือทองพี่น้องตลับหน่อยก็ไม่เสีย
ปื๊ดแมงจีนูนไหม
ก็ได้นะครับเนาะ
ซื้อไปตำซื้อไปขั่วผักอีนูนผักอีหลอก
พี่น้องนะครับสินค้าเลย
แม่จะเพศหยังกินแม่
พี่น้องเนาะ
อ้อมใส่อันยอดปาล์ม
ฮะ
อ้อมใส่ยอดปาล์มแกง
ออมใส่ยอดปาล์ม
อยากได้
ไปหามาได้ใส่น้อยอดปาล์มไป
นี่คือเป็นล่มมันพี่น้องนะครับ
มันจีนูน
ล่มทั้งน้อยล่มทั้งใหญ่นะครับ
จีนูนแดงบ้านเฮาจีนูนแดงจีนูนคังเขาจะเอิ้น
ตัวไหนของข่อยข่อยพี่อ้อมใส่ยอดปาล์ม
จีนูนคังจีนูนพัง เราไปสมมุกอิหยังเนาะแม่ข่อยขายทักที
มกปลาซิวมกกระแต
มุกปลาซิวมุกกระแต โอ้ยคือหนาวแท้ นั่งเป็นแต่หนาวขนาดทั้งผีก็ได้
ซอยแน่
ขนมอิหยัง
ขนมแซนด์วิชอันละ10เนี่ยเอาซอยแน่
เอาจากซาว
พอเห็นแน่นั่น เจ้าไล่สดอยู่นั่นน่ะ
หนาวที่ตื่นสวยเนาะ
หนาวเลย
เมื่อวานนี่ฝนตกค่ำ เมื่อวันอาทิตย์นั่นไปตลาดฝนตกค่ำบัดหาเมื่อมื้อนี้หนาว
เอาเงินน้ำหมูขาไม่เจอลูก
ครับ ผู้บ่าวหน่อยแล้วหนาว
ต้องเสียบัตร
ทิปเข่าบ่นี่อีแม่ทิปเข่าบ่นี่
ติ๊บเขาจ้ะ ตาล
ทิปเข่าอันอิหยังก็ใบหยังก็ใบตาลบ่แม่นใบลานเนาะ
บ่ มันก็ติ๊บเขาอันเจ็ดเท่าใด ติ๊บเขาใบใส่
แม่นอยู่ บักม่วงหยังหั่นน่ะ
ม่วงสิ
ม่วงซี่ ว่าแม่นบักม่วงอันบักม่วงน้อย บักม่วงซี่จังว่ามันหน่วยใหญ่เพราะบักม่วงน้อยว่าผมว่า ผักนางอ่างหญ้าพุ่นน่ะ บ่หนาวบ่พูดน้อยๆนี่
หนาวอยู่ครับมาเมโลโอ้ยนักเรียน
หนาว
บ่ไป เขาปลูกอยู่บ้าน บ้านใด ทุกปีน่ะมันมีแต่ดอกแบบนี้บ้านนี้มันล่มมันละบ่อ่ะออก
ปีนี้มันล่มดูมันล่มหลายเที่ยวหลายปี
มันออกมาแล้วมันกัด
จักบาทเพิ่นว่าเฟื่องเจ้า
เห็ดเฟืองโลละ100ค่ะย่างซ้ำนี่บ่พอโลดอก
โลละ100
เอาบ่ค่ะมามา
จักบาทเพิ่นว่า
สิใส่ถุงให้ค่ะมา
หนาวบ่พ่อ หนาวหนาว
จังหวัด
ว่าสิได้ไปไต่อึ่งแล้วก็หนาวอีกบัดนี้ หนาวเดือน4บ่พ่อมันหนาวเดือน5อีกนี่คักแน่ หยังในวูแนวขายเรามันปลูกงามอยู่บ่ยามนี่
ปลูกเองขายเองนะคะ
ปลูกเองขายเอง
ซื้อขนมก่อน หิว
โอ้ยคักเลยครับบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮา มีแต่ผักมีแต่หญ้า ผักนางอ่างหญ้า
ยาบ่มีค่ะ
มีอยู่เด้ผักดังสมดังขมหั่น <laughs> ผมก็เอิ้นแต่หญ้าหญ้าเด้อฮะมันก็จะไปเสียเอาน้ำไห้น้ำนา ยังงามอยู่เนาะนี่เนาะโอ้มันงามยามหนาวครับ
ทำไมค่ะ
มันงามยามหนาว ยางมื้อนี้คืออุ่นแท้ เอาให้แน่จักอัน
หนาวยามเดือนนั่นเลยเนาะ
เพิ่น หนาวเดือน4บ่พอนะพ่อมันหนาวเดือน5พ่อ
แม่น
หนาวเดือน5
ฝนสิดีว่ะ
ฝนดีบ่พอแนวนี้ มันแม่นบ่ล่ะเฮือ
ได้ยินแต่เป็น โบราณเพิ่นว่าแหล้ว
เพิ่นขายอันเท่าใด
เดี๋ยวนี้ยัง15อยู่ค่ะจะเคยขึ้นราคา
จ้า เอาอันนึงครับ
เอาหวานบ่คะหรือ
เอาหวานก็ได้ หนาวเดือน5ว่าแม่นสิหนาวฮอดสงกรานต์ซะบ่
โอ้ยย้านอยู่
คักแน่แล้วบัดนี้
ขนาดนี้
ครับ
ย้านฮอดสงกรานต์นี่เด้
ขายคนนึกขายบักโม่เนาะนี่เนาะ เมา
นั่งอยู่ซื่อบ่ขายเว้ย
แตงโมลูกละ10 บาท
เอาให้ผมเนี่ยจักสาวนี่
นั่งจองไว้ให้ของปากก็ยิ้มเลยนะเอิ้นซื้อ
คือมีอยู่บนหน่วย25
ว่าล่ะ
เอามันเบิดโดดเนาะ เอาจากไหนก็ได้เอาเบิดหันนั่น เมาเบิดนั่นเมาเบิดคนเนี่ย
เอาเบิดคน
เมาเบิดคนขายหัน
บอกมายิ้มเยอะเว้ย
<laughs> คักหลาย หนาวบัดนี้เราก็กินน้ำชาเขียว โอ้คักหลายครับบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮาครับเช้ามื้อนี้ตลาดบ้านขุมคำ ตำบลแก่งเค็งครับอำเภอกุดข้าวปุ้นอุบลราชธานีบ้านเฮาอากาศ19องศา
อากาศดีล่ะ
อากาศเย็นเนาะแม่เนาะ พอดีบ่โอ้ยซ้ำนี่แหละพอดี คันว่าฮ้อนบางหันก็จมว่าฮ้อนเอาละเด้อบาทนี่ ขอบคุณครับ โอ้คักหลายเว้ยผู้เบา เห็ดเฟียงเห็ดเฟียง
บ้าง
เห็ดเฟืองเห็ดหยังเห็ดบดบ่
เห็ดอันนั้นมันเห็ดบด อันนี้มันเห็ดฟาง
อันนี้เห็ดเฟืองเห็ดบดที่เฮาก็ปลูกคือกันบ่
ปลูกคือกัน คุมื้อนี้บ่มีดอก
คู่มื้อนี้ปลูกเอาครับ ปลูกกระแสบคือเก่า ห่วย ซื้อบักหมู่มันสิได้เมื่อแล้วคันแนวนี่ คักแล้วเด้อบาดนี้
พี่น้องมาซื้อแตงให้แน่
มีแต่คนมาขายคนถือกับบ่มี
สันไล่รถแตงหนี
คือว่าจังสันมันหนาวเขาจะว่าสวย ปกติซ้ำนี่โอ้ย
เดี๋ยวก็ได้หนีละยังสาวเจ้า
คนสนั่น
ตื่นบ่แล้วแหละ
นี่ก็บักม่วบ่นี่ <laughs> ซื้อมาแล้วบักม่วก็ได้ หิวรอตลาดอยู่ผมนี่ก็หน่วยใหญ่
ตัวพี่โน้ของแท้ครับน้ำยาครับน้ำยา
คนละสายพันธุ์ คักหลายบรรยากาศตลาดเช้า ห่วยสิได้หาหม่องฝากได้พี่น้องมา ปลานิล ปลานิลปลาคอโอ้ยพอจะแนวมักจะน้อบักพร้าวบัดนี้
เอาให้มาเอาเขาซอยเนี่ย
หน่วยเท่าไหร่อีแม่นั่น
15 บาท
15 บาท
จ้า
เฮ็ดจังได๋สิถือได้น้อบัดนี้น้อ
นี่ละ
<laughs> โอ้ยเห็นผู้ฝากละ
ฝากคอยที่ล่ะ
ผู้สวยตลอดกาล
ถ้าจะถือบ่ได้ฝากคอยก็ได้
โทษนะครับเด้อ หาหม่องว่างก่อนโพดโพดที่นี่นะ ผมฝากให้เด้อยายเขียว
นี่ละ ของแท้โพดโพบักม่วงบักแตง บักม่วงบักกล้วยแล้วเว้ยบักม่วงบักแตง
เนาะฝากก็เป็นหยัง บักกล้วย บักม่วงบักพร้าวตัวสิซื้อบักพร้าวพร้อมเด้ บ่าวสัญญา
ม่วงบักแตงบักข้าวบักกล้วย
เฮาก็มาบ่
สวัสดีครับฮอดแต่มาครับฮอดแต่ยางเข้ามา
เบิ่งพุ่นน่ะเอออาญาอยู่ตลาดบ้านเฮาจะแม่นหลายแนวขาย
อากาศจั่งใดมาหนาวยามนี้เนาะ
คักแน่จังวะ เอาบักพร้าวนี่
ผมมาถือก็มามื้อนี่
นอนบ่ทันตื่น ว่าพื้นแล้วก่อน
เออเรียกเอา
บักพร้าวหอมบ่แม่
บ่บักพร้าวใหญ่บักพร้าวหอมเบิดแล้ว
พร้าวใหญ่ บ่แม่นหอมบ่
หอมคือกัน
หอมคือกัน
เออหอมใหญ่หอมน้อย
เอาพุ่นละหน่วยเนาะเนาะ
เอาใส่ถุงให้
เอาสองหน่วยแม่เอาตัวมันมีอันนี้เด้อนี่
จ้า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 
โอ้ยบ่ได้เอาตัวอ่อนๆแม่อ่อนๆให้แน่
เอออ่อนอ่อนเบิดแล้วละพอดีลูกละ
บ่
เอออ่ะ
ตัวให้อ่อนนี่บ่อ่อนอยู่บ่นี่
เออพออ่อนเบิดพอดีกิน
คือว่าอ่อนเบิด
พอดีกินนะจ๊ะ
<laughs> เอาอย่างแม่แล้ว
พอดีพอดี
ถ้าเอาหลายกว่านี้ลูกถือบ่ได้ตัวพ่อละเนาะ
แม่ เออเออเออ
อู้หนักอีหลีเด้
โอ้ย <laughs> หนักตัว
ปวดโพ
เออ30 บาททอน70
ถือกล่องให้ผมเนี่ยนะ อู้จังไหนสิได้เมื่อบัด บุ้ย ผมว่าสิเมาเราเบิดมันก็เมาบ่ได้แล้วมันถือบ่ได้ติ สิเมื่อแนวใดเนาะ ปวดโพเอาพละหน่วยเนาะเนาะ ผู้ละหน่วยอันตัวมันกินบ่เบิดเด้อนี่ ใช้ละผ้าบัดนี้
ผ้าบ่
ผ้าก็บ่มีบัดนี้สิได้กัดเอาละเฮาบัดนี้ <laughs> อู้ คักแน่ ฝากงี้เขียวบ่เนาะ เอาผู้ละหน่วยเด้อมาเอาเด้อท่าน ผู้ละหน่วยผู้ละหน่วย เดิบๆแต่ว่า มันสิกินบ่ได้ที่เฮามื้อนี้นะ บ่มีผ้านำแม่เด้อคุณบ่ผ้านำเราบ่
ผ้าก็สิผ้าดึงกินผ้ากินรสพอดี
มาเอาเด้อท่านเด้อ ผู้ละหน่วยเฮา
ฝากผมไว้
ฝาก
เอาไปบ่ได้
จะมีหยังล่ะอื้ออยู่พุ่นละเอ้าฝากเด้อคันลืมแล้วก็แล้ว
ครับผม
<laughs> คักเนี่ย คนคือ
จริงเลย
หลายๆอยู่ในมื้อนี้คนหลายเนี่ยอยู่เนาะ
คนหลายอยู่ครับคนหลาย
ไปแล้วว่าทางพุ่นผมหาเบิ่งอันนี้นะ
แต่ผมพยายามเขาว่านี่กำลังสิออกเลยนี่ล่ะ มีหลายบ่ทางในมีหยัง
บ่ทันได้ไปไสเด้ทั้งที่ย่างมันนี่บังหัน
แม่นบ่
ไปหาเสาะหาศอกอย่าลืมมะพร้าวเด้อเด้อผู้ละหน่วยเฮา คือถือกคักถือกเนี่ยแท้น้อบัดนี้
เหลือเขียวคนซื้อได้บุญละจ้า อยากให้คนสบาย
ขายเท่าใดอีแม่
65
65
จ้า
ห่วย เข้าท่าเลยมันดึงเบิ่งดูล่ะแม่ดึงดูล่ะ
คันเฮาดึงมันจะบ่ยืดดอกหลายดอกค่ะ
โอ้
ใส่น้ำหนักตัวเฮานอน
อูเด็กน้อยคืออูผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ซ้ำผมนอนได้บ่นี่ โอ้
คันเฮานอนลงมันจะยืดออกตาม
แม่นบ่
แม่นเฮ็ดแล้วนอนแล้วจังค่อยมาขาย
อันเท่าใดก็นี่65
จ้า
จักบาทแล้วเนี่ย
65พอ
มันสิได้เสียเงินซะบ่มีเงินบ่ล่ะฮือล่ะ
คนปานนี้บ่มีเงินสิว่าจังไดล่ะ
เอาอีแม่ ผมนอนได้แท้ตัว
ได้จ้าได้จ้า
เบิ่งหุ่นผู้ถามก่อนเด้อ
จ้าบ่ฮู้ผู้ถาม ว่าบ้านนี้เฮียนทางอ้วนก็
ถ้ามันงวยตุ่มลงกันอังคารหน้าก็สิมาหาแม่ค้าใหม่
จ้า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 ขอบคุณค่ะ
แล้วขาย65 บาท เปนอนครับเอาไปเขียนอยู่ห่มบักม่วง
เอาหน่อยพื้นแต่นอนจ้ะสิบ่ยาก
นอนผู้เดียวตี้
นอนผู้เดียวแม่บ้านบ่นอน
แม่บ้านก็คือนอนนำกันนี่ล่ะมันจังอุ่นมันหนาว
แม่นเปนอนโคมจ้ะเปโคมเปโคม
เปนอนโคมแล้ววะ
เปค่ะเปนอนนี่ป้าขายถูกถูกค่ะจับก็ขายได้จ้ะจับก็ขาย
นี่แต่แนวอยากซื้อคันมาตลาดก็ได้ เงินหันบ่หลาย เงินบ่หลายพี่น้องครับ ลาบเป็ดเรา ย่ามจักจั่นแล้วก็ขายจักจั่นขายไก่บ้าน
จากก็เจ็ด
ขายจิกหลีดจิกเหลือด จิ้งหรีด ได้แนวมานอนแล้วล่ะแม่มื้อนี้
แนวเมื่อนั้นยืดไก่พะโล้งาน
บ่ เอาเจ้าซื้อเมื่อแล้วบ่ ยืดอีหลีบ่
มันยืดค่ะยืดในแบบสั้นๆนะบอก
ผมก็ ฮะ
แบบสั้นๆนะบอก
แม่น ยืดหลายบ่ มันสิบ่โยดลงจนนั่นก้นจุดินบ่โอ้ยเอาละเด้อบาดนี่
น้ำหนักเจ้าแหงหลายอยู่
โอ้ย แห่งคนผู้ใหญ่อยู่บ่นี่ แล้วว่าอูโคมแล้วว่านอนได้สองคน อิหยังก็อู
เป
เป
เบ
ยืดแล้วว่ะ
ยืดคักยืดแน่ก็ย่อม
ห้วย เอาบ่เป็นหยังครับเขาซื้อไปละ อีแม่ได้หยังมาขายนอนทางนั้นเนาะ ได้ฮอดกับปู
มันซื้อนะแม่ได้ซื้อได้สุกอันนั้นบ่นอนเว้นนั่นบ่
เอาไปนอนนั่นเขาจะว่ามันคือยืดแท้ล่ะเพิ่นว่า <laughs> เลาะเบิ่งก่อนทั้งพี่ มื้อนี้ผู้บ่าวขายข้าวปุ้นบ่มามีแต่ผู้สาว ไข่มดแดง
ยังสองสุดท้ายแฟนรอผู้ใดสิเอา
แฟนรอแฟนสวยแล้ววะ
50 บาท
กองสุดท้ายนี่แม่เราสิเมาล่ะ เราได้แม่เป่งมาแล้วฮะ ฤดูกาลอาหารป่าบ้านเฮาแม่เป่งไข่มดแดง บ่มีแต่แม่ละง่ำครับแม่ละง่ำน้ำบ่มี คันมีน้ำก็สิมีแม่ละง่ำอยู่ คึกคักคึกคืน จังว่ามันคือแยกวงกันไปนั่งคนละบอน เครียดให้กันบ่จังว่า แย่แล้ววะ
ใส่กรอกเด้อจ้าข้าวเมาเด้อจ้า
ข้าวเมาใส่กว่าคุณก็ไม่ค่ากำลังกินข้าวทั้งหลังได้หยังกินนอนเจ้าบอง
ก็ควร
ขาดบ่ได้ปลาแดกบ้านเฮา แซ่บ มักตาลเหลือถุงหนึ่ง
แมน
อันเพิ่นเอิ้นบักหอยหยังน้อยจังสีแม่ บักหอยสบนก หน่วยแหลมๆคันเป็นหน่วยใหญ่ๆเขาเจ้าสิเอิ้นว่าบักหอยกีบกี้หรือว่าบักหอยกาบกี้อันนี้เขาจะเอิ้นบักหอยสบนก เอาไปผัดคือกันเนาะ ผัด แซ่บอาหารบ้านเฮาหนาวบ่ได้แล้วก็ลงไปงุ่ม
เอาพากันไปเล่นน้ำเมื่อวานว่าแม่นพี่บ่าหนาวกว่าดอกว่า
โอ้ย <laughs> ไปเล่นทางใดเนาะวันนี้เนาะ
หัวกันน้องคู่
<laughs> บ่ได้งุ่มบักหอย ปูปลาหน้าน้ำพุ่นนะหลายครับ บักหอย ผัก ตลาดเช้าบ้านเฮาครับพอได้หาอยู่หากินอยู่แล้วพี่น้อง ย่างมาตลาดนี้มีเบิดซุแนว คันอยากเบิ่งว่าเพิ่นอยู่เพิ่นกินเพิ่น หาอยู่หากินหรือว่าวัฒนธรรมการกินแบบใดย่างเข้ามาตลาด แนวเดียวกันอยู่บ่นี่ บ่ <laughs> พอแล้ว คันมันดีเทื่อหน้าจังสิมาซื้อนำอีก เมื่อได้รวยเนาะนี่มื้อนี้บ่นอรวยเนาะ วันนี้รวย ถ้าอยากรวยมาซื้อเอา คนเฮาอยู่ด้วยความหวังครับซื้อไปก็มีหวัง อย่าเฝ้ารุ่นเด้องวดหน้าจังรุ่น <laughs> มันจะมีความหวังหึงๆ Withi bannaครับ ไข่มดแดงกับปูนาครับพอได้มีอยู่ ไข่มดแดง
ติดรถไว้นะครับจากได้แม่แรง
กำลังเฮ็ดหยังเนาะ
ตันหาตันอากระแวะเข้ามาเบิ่ง
ซุปเห็ดกระด้างบ่
สินค้าหลายๆตัวหลายๆอย่าง
เห็ดใหม่ๆสดๆอยู่ตลาดเลยตัวนี้
แสงสว่างจังสีประเภทให้แสงสว่าง พวกหลอด
เรามาซุปอยู่ตลาดเลย
พวกหลอดไฟ
อาหารแซ่บบ้านเฮาครับ
เป็นหลอดประหยัดไฟก็มีพี่น้องนะครับหลอดประหยัดไฟแวะเข้ามา
บักทั่วปลูกเอง3มัดเศร้า
หลอดประหยัดไฟ
อุ้ยมัดบางใหญ่เนาะแม่เนาะ
ตัวเมียมุน
เป็นตา
หลอดไฟกัน
ตำมันตำเข้าไปบัดนี้
พี่น้องนะครับนะ
แซ่บคักแน่
หลอดไฟกันยุง หลอดไฟไร้สายจังสิพี่น้องแวะเข้ามาเอา
เต็มกระตาละบ่ทางนี้
นะครับหลอดน้อยหลอดใหญ่
ฮักเอามา
จังหวัดแวะเข้ามาเมืองเอาพี่น้องนะครับ
อาหารทะเลก็มี บ่ได้มาโดนซอยท่านนี่ พ่อแม่ค้าอีกแล้วแล้วมาดักทั้งทีแล้ว อันนี้ได้ละนี่
เอาเดี๋ยวยันกันมันนอนดี
ให้ซื้อไปเบิ่งซะก่อน แล้วมันดอนดีสิมาซื้อน้ำ วิถีชีวิตยามเช้า บรรยากาศบ้านๆเฮา
พี่น้อง ได้ไฟสีขาวก็ได้ ได้ไฟสีเหลืองไฟจากตาสัก ไฟหาอยู่หากินพี่น้อง พวกโคมไฟก็มีหลายอยู่นะครับ
ขายอยู่นี่ตัวนี้มื้อนี้ หน่อไม้เพิ่นขายโลเท่าไหร่60 บาท50 บาท หน่อไม้ไปแกงใส่ผักกระแยง งามๆ ลาบครับลาบอยากได้โชคได้ลาบมื้อนี้มาเสือเอา
แม่ครับซื้อลาบแล้วถือเลข
ถือเลขก่อน
ถือได้หรือถือกินนั่นโอ้โหอยู่
จึงได้กระเถือกติ
ถือแน่นอน
ขอให้เถือกไปก่อน
นี่ละผักสาบ
โอ้ต้นผักสาบใบผักสาบบ่นี่
แม่น
ที่เจ้าไปเฮ็ดหยังกินแซ่บเพิ่นแหละ
ลวกค่ะมันออกขมๆเลยจังน้อย
ผู้ใดมาขมติลวกก็ลาบเนาะ
แม่น ถ้าเจ้ามุกใส่กรอบปลอมมันหอม
ตัวบ่าวสัญญาเหี่ยวแนวนักๆรอตลาด คักว่าเจ้าบัด ไม่ค่อยนักผู้เดียว
ฝรั่งแต่มา
อีหยังในบุผลฝ่ายสนับสนุน